ผลข้างเคียงวัคซีนต้านโควิด -19 มีอะไรบ้าง รุนแรงแค่ไหน ผลข้างเคียงมีอะไรบ้าง
เมื่อคิดใน
70.7% ปวดบริเวณที่ฉีดวัคซีน
ลม บาลา ที่
33.4% อ่อนเพลีย
สัญญา ที่
29.4% ปวดศีรษะ
ขาดความรักที่รม
22.8% ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
คงมีเพียงผู
11.5% รู้สึกหนาว
้เขา รักจะคอยเฝ้าชม
11.4% เป็นไข้ 11% เกิดอาการบวม
คอยพิรมเรื่อยไป
10.4% ปวดบริเวณข้อต่อ
ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้ากลางจันทร์
8.9% คลื่นไส้ หมายเหตุตัวอย่างผลข้างเคียงจาก
บุพเพ
การฉีดวัคซีน
ยังสรร
แบบ
ประจบ
mRNA
ให้ได้พบ
ในสหรัฐอเมริกา
พบรักกันยา
ช่วง 0-7 วันหลังการรับวัคซีนต้านโควิด
ห่างกัน
-19 แต่ละโดส
แค่ ไหน
กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2021
เขาจึงบัง กันไว้
วัคซีนแบบ mRNA
รักยังได้บูชา
ไฟเซอร์ ไบโอเทค
ความรักมีศักดิ์ศรี
และ โมเดอร์นา คนส่วนใหญ่ที่ได้รับวัคซีน
รักไม่มี พรมแดน
มีอาการข้างเคียงไม่รุนแรงมากนัก
รักไม่มีศาสนา
วัคซีนแบบ mRNA
แม้ไฟ มนยา
ได้รับการชี้ว่าผู้เข้ารับวัคซีน
ในครองกันนาน
372 โดสในทุก
คง
1 ล้านโดสหรือคิดเป็น 0.0372% จะมีอาการข้างเคียงแต่ไม่รุนแรงมากนัก
มีฟ้าที่ รักเหมือนโคทึกที่ทึกที่โล
และน้อยกว่าที่คาดการไว้ ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแบบ mRNA
ความรักเช่นนั้นไม่โทษ
ค่อนข้างคล้ายคลึงกันคือมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดวัคซีน
จะไปโกรธโทษรักไม่ได้
ปวดศีรษะและเมื่อยล้า อาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโดสที่ 2มีแนวโน้มรุนแรงมากกว่าโดสแรก
ไม่ ใช่ บุพเพ สันนิวาสแน่ใจ
ต้องฉีดทั้ง2 โดสเหมือนกัน
รักจึงได
โดสแรก
้
ทริกเกอร์
ลืมลา
กระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดสที่2 บูสเตอร์ เสริมสร้างความสามารถของร่างกายในการต่อต้านเชื้อไวรัส มีโอกาสเกิดผลข้างเคียงมากกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนแบบ Viral Vector แอสตราเซ
ความรักมีศักดิ์ศรีรักไม่มีพรมแดน
เนกา ออกฟอร์ด เยลโล่ก๊าซ UK ชี้ว่าผู้เข้ารับวัคซีน
รักไม่มีศาสนา
แอสตราเซเนกา วัคซีนชนิดนี้ 4,000 โดส ในทุกๆ 1 ล้านโดสหรือคิดเป็น 0.4% จะแสดงอาการข้างเคียง
แม้เวียนไทยมนยา ได้ครองกันมา
ที่น่าเป็นกังวล
คง
องค์กรยายุโรป
มีสิทธาที่ใจ
EMA เผยผู้เข้ารับวัคซีนแบบ
รักเหมือนโคทึก
50% มีอาการข้างเคียง
ที่ทึกที่โล
เช่นเดียวกับวัคซีน
ความรักเช่นนั้นไม่โทษ
mRNA อาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโดสที่
จะไปโกรธก็รักไม่ได
2 มีแนวโน้ม รุนแรงน้อยก้ว่าโดสแรก
ไม่ ใช่บุพเพ
for Agriculture and Agriculture Cooperative นะครับ
สันนิวาสเมื่อไซ
หรือเรียก
รักจึงได
เป็นภาษา
้
ย่อๆก็ธกส หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ BAAC วันนี้ขอเสนอเรื่องเงินฝากกระแสรายวันพลัสนะครับ เงินฝากกระแสรายวันพลัส เป็นบัญชีสำหรับใช้จ่ายหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในการประกอบธุรกิจ คุณสมบัติผู้ฝากในผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล จำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท ฝากถอนไม่ กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำ การคิดดอกเบี้ยแล้วก็ผลตอบแทนเงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่
เหนือทฤษฎีโลกนี้ประหลาด
10,000 บาทขึ้นไป
บุพเพ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็เป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ
สันนิวาส ที่ประสาทความรักภิรมย์ ผู้ใครผู้เขา
แต่ถ้า 0 ถึง 9,999 บาทนี่ก็ไม่มีอัตราดอกเบี้ยนะครับ
รักจะคอยเฝ้าชม คอยภิรมย์เรื่อยไป
มีการยกเว้นเสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากด้วย
ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้ากลางกัน
เงื่อนไขการถอนเนี่ยจะใช้เช็คนะครับถอนโดยใช้เช็ค
บุพเพ ยังสันประสบ
ถอนโดยใช้ ATM ตามเงื่อนไขของบัตร
ให้ได้พบศพรักกันได
นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นบัญชีสำหรับใช้จ่ายหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในการ
้ ห่างกัน แค
ประกอบธุรกิจ
่ไหน
ประกอบกับสินเชื่อ OD
เขาจึงบังกันไว้
นะ
รักจึงได้
ก็โดย
บูชา
มากเกษตรกรก็ไม่ได้ใช้นะครับ
ความรัก
จะเป็นผู้ประกอบการ
ศักดิ์ศรี
ซึ่ง จะรู้จักคำว่า
รักไม่มีพรมแดน
OD เป็นอย่างดี
รักไม่มีศาสนา
ขอบคุณครับ
แม้นใครบุญญา
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ
ได้ครองกันมา
ยิ่งออมยิ่งดีนะครับ
พรหมลิขิตพาชื่นใจ
ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลเนี่ย
รักนั้นโคทึกที่คึกพิโรธ
ในระดับจังหวัดนะครับ ก็มีเงินฝากคงเหลือทุก 2,000 บาท
ความรักเช่นนั้นให้โทษ
ก็เรียกว่าเป็นบัญชีเล่มแดงนะครับธกส.เล่มแดงเนี่ย
จะโปรดโทษรักไม่ได
ทุก 2,000 บาทติดต่อกัน 3 เดือนจะรับสิทธิ์ในการชิงรางวัล1สิทธิ์นะครับ
้ ไม่ใช่
โดยกำหนดวันตัดยอดเพื่อจับรางวัลเป็น2ช่วง
บุพเพ สันนิวาสเมื่อไซ
นะครับและกำหนดวันที่ ในการจับรางวัลพร้อมกันทั่วประเทศครับ
รักจึงได้ แรมรา
ช่วงที่ 1 ตัดยอดเงินฝาก 30 มิถุนายนของทุกปีจับรางวัลวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปี ช่วงที่ 2 ตัดยอดเงินฝากวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 กุมภาพันธ์ของทุกปี อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ
ความรักมีศักดิ์ศร
สำนักงาน ธกส.
ี รักไม่ม
สำนักงานธกส.
ีพรมแดน
จังหวัด แต่ละจังหวัดนะครับ
รักไม่ม
ที่จะดำเนินการจัด
ีศาสนา
งาน แล้วก็มีการมอบโชค้
แม นใคร
ในการนำคูปอง
บุญญา
ที่มีชื่อของ
ได้ครองกัน มา
ผู้ฝากเงิน
ชมลินตาชื่นใจ
ในบัญชีเหล่านี้นะครับ ก็ตัดมาม้วนแล้วก็ ใส่หลอด
รักเหมือนโคถึกที่พึก
นะ แล้วก็เอาไป
พิโรความรักเช่นนั้นไม่โท
จับรางวัล โดยท่านผู้ทรงเกียรติอาจจะเป็นผู้ว่านายอำเภออะไรเงี้ยนะครับ
ษ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้
เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลระดับประเทศนะครับ
ไม่ใช่ บุพเพ
ก็มีโปรโมชั่นให้อีกอัน
สันนิวาตแน่ใจ
อีกช่วงหนึ่งนะครับ แต่ต้องทำไงครับต้องฝากเงินนะครับ
รักจึงได้ เริมรา
เงินฝากคงเหลือในบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคทุก 10,000 บาท ต้องฝาก 7 เดือนนะ ในเงื่อนไขต้องฝาก 7 เดือนจะรับสิทธิ์รางวัลจำนวน 1 สิทธิ์ ฝากต่อเนื่อง 10 เดือนจะรับชิงรางวัลจำนวน 2 สิทธิ์นะ ก็แสดงว่าถ้าฝากเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค 10,000 ติดต่อกัน 7 เดือนก็จะได้ 1 สิทธิ์ฝากต่อเนื่อง 10 เดือนจะได้รับสิทธิ์ชิงรางวัล 2 สิทธิ์ เพิ่มมาอีก 1 สิทธิ์นะครับ
เมื่อชีวิตไอดีโลก
ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ 1 มกราถึง
ตลาด
30 พฤศจิกา
เทวา
ของทุกปีก็แสดงว่าต้องฝาก
ที่ประกาศความรักที่โลก
ทั้งปีเลยนะครับเนาะ เพื่อจะให้ได้ 2 สิทธิ์ก็ฝากบัญชีละ 10,000 เนาะ
อยู่เพียงผู
จับรางวัล้ในเดือนธันวาคมของทุกปี
เขา รักจะคอยเฝ้าชม
การออกรางวัล ใช้วิธีการหมุนวงล้อ
ให้พี่รม
ก็
เรื่อยไป
ได้รับความอำนวยความสะดวกจากสำนักงาน
บอกมาควันหน้าก็ป้าบาจัน
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 เป็นต้นไป
บุพเพยังฝันประสบ
ก็เป็นเงื่อนไขใหม่นะครับ
ให้ได้พบ
เกณฑ์ให้สิทธิ์รางวัลระดับจังหวัดตามเงื่อนไขใหม่
ทุกรักกันได
เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 กำหนด
แค่ไหน เขาคงบังกันไว้
สำหรับกำหนดการจับรางวัลพร้อมกันทั่วประเทศ
รักยังได้บูชา
จะเริ่มใช้ ในช่วง ที่ 2 นะครับปี
รัก
2563 เป็นต้นไป เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ
รักไม่มีพรมแด น
สงสัย
รักไม่ม
ก็ติดต่อนี่นะครับ 0255055 www.bac.or.th นั่นเอง
ีใครเสมอมา ที่แม้ใคร
ขอบคุณครับ
บุญญา ได้ครองกันมา
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ ยิ่งออมยิ่งดีนะครับ
พรหมลิขิตฟ้าชื่นใจ
ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลเนี่ย
รักเหมือนโคถึกที่พึกที่โร
ในระดับจังหวัดนะครับ
ความรักเช่นนั้นไม่โทษ
ก็มีเงินฝากคงเหลือทุก 2,000บาทก็เรียกว่าเป็นบัญชีเล่มแดงนะครับธกส.เล่มแดงเนี่ย
จะไปโกรธโทษรักไม่ได้
ทุก 2,000 บาทติดต่อกัน 3 เดือน จะได้รับสิทธิ์ในการชิงรางวัล
ไม่ใช่
1 สิทธิ์นะครับ
บุพเพ
โดยกำหนดวันตัดยอดเพื่อจับรางวัลเป็น 2 ช่วง
สันนิวาตแน่ใจ
นะครับและกำหนดวันที่
รักจึงได้
ในการจับรางวัลพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
เริ่มรา
ช่วงที่ 1 ตัดยอดเงินฝาก 30 มิถุนายนของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปี ช่วงที่ 2 ตัดยอดเงินฝากวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 กุมภาพันธ์ของทุกปี อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ
ความรักมีศักดิ์ศร
สนจ. สำนักงานธีกส.
รักไม่มีพรมแดน
สำนักงานธกส.จังหวัด
รักไม่ม
แต่ละจังหีวัดนะครับ
ศาสนา
ที่จะดำเนินการจัด งาน
แม
แล้วก็มีการมอบโชค
้ใคร บุญญา
ในการ นำคูปอง
ได้ครองกันมา
ที่มีชื่อของ
พรหมลิขิตพาชื่นใจ
ผู้ฝากเงิน ในบัญชีเหล่านี้นะครับ ก็ตัดมาม้วนแล้วก็
รักเหมือนโคถึก
ใส่หลอด
ที่ถึกพิโรธ
นะ แล้วก็เอาไป
ความรักเช่นนั้นไม่โทษ
จับรางวัล โดยท่านผู้ทรงเกียรติอาจจะเป็น
จะไปโกรธโทษรักไม่ได
ผู้ว่าในอำเภออะไรอย่างนี้นะครับ
้ ไม
เงื่อน่ไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลระดับประเทศนะครับ
ใช่บุพเพ สันนิวาสแน่ใจ
ก็มีโปรโมชั่นให้อีกช่วงหนึ่งนะครับ
รักจึงได
แต่ต้องทำไงครับต้องฝากเงินนะครับ
้ แรงรา
เงินฝากคงเหลือในบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคทุก 10,000 บาท ต้องฝาก 7 เดือนนะ ในเงื่อนไขต้องฝาก 7 เดือน จะรับสิทธิ์รางวัลจำนวน 1 สิทธิ์ ฝากต่อเนื่อง 10 เดือน จะรับชิงรางวัลจำนวน 2 สิทธิ์นะ ก็แสดงว่าถ้าฝากเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค 10,000 ติดต่อกัน 7 เดือน ก็จะได้ 1 สิทธิ์ ฝากต่อเนื่อง 10 เดือน จะได้รับสิทธิ์ชิงรางวัล 2 สิทธิ์ เพิ่มให้อีก 1 สิทธิ์นะครับ
เหนือผิวเจดีย์โลกนี้ประหลาด
ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ 1 มกราถึง 30 พฤศจิกา
บุพเพ สันนิวาส
ของทุกปีก็แสดงว่าต้องฝาก
ที่ประสาทความรักพิโร
ทั้งปีนะครับเนาะ เพื่อจะให้ได้ 2 สิทธิ์
ผ
ฝากบัญชีละ 10,000เนาะ
ู้ใคร ผู้เขา
จับรางวัลในเดือนธันวาคมของทุกปี
รักจะคอยเฝ้าชม
การออกรางวัล
คอยพิรม
ใช้วิธีการหมุนวงล้อ
เรื่อยไป
ก็ได้รับความอำนวยความสะดวกจาก
ขอบน้ำกลางหน้าขอบฟ้ากลางกัน
สำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่
บุพเพ
1 มกราคม 2563 เป็นต้นไป
ยังสันประสบ ให้ได้พบ
ก็เป็นเงื่อนไขใหม่นะครับ
รักกันได
เกณฑ์ให้สิทธิ์รางวัลระดับจังหวัดตามเงื่อนไขใหม่
้ ห่างกัน
เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 กำหนด
แค่ไหน เขาสูงบัง กันไว้
สำหรับกำหนดการจับรางวัลพร้อมกันทั่วประเทศ
รักจึงได้ บูชา
จะเริ่มใช้ ในช่วง
ความรักมีศักดิ์ศรี
ที่ 2นะครับปี 2563 เป็นต้นไป
รักไม่มีพรมแดน
เงื่อนไขอื่นเนี่ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ
รักไม่ม
สงีสัย
ศาสนา
ก็ติดต่อนี่นะครับ 0255055 www.bac.or.th นั่นเอง
แม้ใคร บุญญา
ขอบคุณครับ
ได้ครองกันมา
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ
พรหม ลิขิตพาชื่นใจ
ยิ่งออมยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ
รักเหมือนโคถึกที่ถึก
เพราะว่า เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลเนี่ย
พิโรธ ความรักเช่นนั้นไม่โทษ
ในระดับจังหวัดนะครับ ก็มีเงินฝากคงเหลือทุก 2,000 บาท
จะไปโกรธโทษรักไม่ได
ก็เรียกว่าเป็นบัญชีเล่มแดงนะครับธกส.เล่มแดงเนี่ย
้
ทุก 2,000 บาทติดต่อกัน
ไม
3 เดือนจะรับสิทธิ์ในการชิงรางวัล 1 สิทธิ์นะครับ
่ใช่ บุพเพ
โดยกำหนดวันตัดยอดเพื่อจับรางวัลเป็น 2 ช่วง
สันนิวาตแง่ไซ รักจึงได้
นะครับและกำหนดวันที่ในการจับรางวัลพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
แรมรา
ช่วงที่ 1 ตัดยอดเงินฝาก 30 มิถุนายนของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปี ช่วงที่ 2 ตัดยอดเงินฝากวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 กุมภาพันธ์ของทุกปีอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสนจ.
ความรัก ศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน
สำนักงาน ธกส.
รักไม่ม
สำนักงานธกส.จังหวัด
ีศาสนา
แต่ละจังหวัดนะครับ ที่จะดำเนินการจัด
แม้นไฟ
งาน แล้วก็มีการมอบโชค
วิญญา ได้ครองกันมา
โดยการนำคูปอง ที่มีชื่อของ
ชมชื่นตาชื่นใจ
ผู้ฝากเงินในบัญชีเหล่านี้นะครับ ก็ตัดมาม้วนแล้วก็
รักเหมือนโคถึกที่ซึกที่โรความรักเช่นนั้นไม่โท
ใส่หลอดนะ แล้วก็เอาไป
ษ
จับรางวัล
จะไปโกรธโทษรักไม่ได
โดยท่านผู้ทรงเกียรติอาจจะเป็นผู้ว่านายอำเภออะไรเงี้ยนะครับ
้ ไม่ใช่บุพเพ
เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ชิงรางวัลระดับประเทศนะครับ
สันนิวาตแง่สาย
ก็มีโปรโมชั่นให้อีก
รักจึงได้
ช่วงหนึ่งนะครับ
แรมร
แต่ต้องทำไงครับ ต้องฝากเงินนะครับ เงินฝากคงเหลือในบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคทุก 10,000 บาท ต้องฝาก 7 เดือนนะ
HIV โลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาส ที่ประกาศความรักที่โลก คู่ใครคู่เขา รักจะคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป ขอบน้ำบางหน้าขอบฟ้าบางกัน บุพเพยังสรรประสบ ให้ได้พบสบรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักยังได้บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา แม ม้ใครบุญญาได้ครองกันมา พรหมลิขิตฟ้าชื่นใจ รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธ ความรักเช่นนั้นไม่โทษ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้